สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
แม่พันธุ์
ะ
ค่ะแอดมินทั้งสอง
ครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของแม่พันธุ์เป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเห็นว่าแม่นี่ฝันเกี่ยวกับแม่ตะเคียนด้วยใช่ไหมแม่งวดนี้ แม่ตะเคียนท่านมาเข้าฝัน
ไป ท่านมาเข้าฝัน
โอ้เป็นยังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ไปสถานที่ตรงไหนไม่รู้ ทีนี้เป็นบ้านเหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆแม่ก็เดินไปเนาะเหมือนก็เชิญเราไปทำอะไรสักอย่างนี่
ครับ
อันนี้ ทำเข้าไปแม่ตะเคียนเขาบอกทำเข้าไปรู้ไหมว่าฉันเป็นใครโอ้ใครจะไปรู้เนาะถ้าไม่บอก แม่ก็ว่างี้ก็บอกว่า ฉันนะ เป็นแม่ตะเคียนนะแม่ตะเคียนตรงไหนทำไมไม่เห็นมีต้นไม้ มันไม่มีต้นนะล่ะก็ตัดทิ้งเขาว่างี้ แม่ก็เลยว่าแล้วมาทำไมนี่เขากำลังจะเตรียมงานเตรียมการกัน
ครับ
ก็อยากจะให้รู้ว่าฉันน่ะแรงที่สุดนะตรงนี้เขาบอก
โอ้
ไม่รู้ว่าไปตรงไหนจำไม่ได้
แรงที่สุด
แรงที่สุดนะตรงนี้เขาว่างี้เอ้า แล้วแรงแล้วจะมาบอกฉันทำไมก็เถียงกันเนาะก็คุยกับเขาก็เหมือนเล่นแง่กันทีนี้ แม่บอกว่า ถ้าแรงแล้วก็มาแล้วก็บอกถ้าแรงจริงนะ
ครับ
ท้ากันในความฝัน
อืม
ถ้าแรงจริงก็บอกหวยให้ถูก รางวัลที่หนึ่งกับ2ตัวด้วยเด้อ
อืมครับ
เขาจะได้รู้ว่าแรงจริงแม่ก็ว่างี้
ครับ
ก็ว่าไม่เชื่อเหรอนี่ก็ว่างี้แล้วก็ยืนเท้าเซเอลเนาะ
ครับ
ยืนเท้าเซเอลล่างสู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 ง
ผมยาวไหมแม่
ผมไม่เคยยาวเนาะประบานะ
อ๋อ ก็คือประมาณแม่จะพูดประมาณว่าแน่จริงก็บอกเลขให้ถูกสิอย่างนี้ใช่ไหมแม่
แม่ว่าถ้าแรงจริงก็บอกมารู้ไหมว่าเลขมันจะออกตัวไหนรางวัลที่หนึ่งน่ะท้ายน่ะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือบอกรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้แล้วก็2ตัวด้วยเด้อ บอกให้ถูกนะแม่ก็ว่างี้ ก็บอกว่า รู้ไหมว่ามันจะออกอะไรก็ใครจะไปรู้ล่ะถึงได้ถามนี่ก็ว่างี้เนาะใครจะไปรู้ว่าถึงได้ถามแม่นี่แหละถ้าว่าแม่ตะเคียนจริงนะ เขาบอก มันจะออก591
591
591แล้วก็672ฮึ ไอเราก็ว่างี้เนาะ มันจริงไหมล่ะไอ้672 591โอ้ก็บอกไปแล้วดิก็ว่างี้บอกไปแล้วมันจริงไม่จริงก็รอดูเอา
ครับ
ค่ะ
นี่นะความฝันไปท้ากับแม่ตะเคียน ไปทำเหมือนจะทำพิธีเรียกขวัญอย่างนี้กำลังไปเตรียมใบสีใบอะไรให้เขา
อืม ครับ
นี่เขาก็เดินมาเท้าเสเอว พูดกันเหมือนที่พูดให้ฟังนั่นแหละ
ครับ
แล้วแม่ตะเคียนน่ากลัวไหมคะแม่
ไม่น่ากลัวสวยน่ารักผมยาวมันเลยประบ่าหน่อยนึงอะ
รูปร่างหน้าตา
ตัวล่างบางๆขาวๆ
อ๋อค่ะ
ว่าเอ้ยแม่ตะเคียนมาไม่กล้าให้แม่เห็นในรูปร่างที่น่ากลัวหรอก
อืม
หน้าสวย
ครับ
เหมือนผู้หญิงโบราณ แต่งตัวเหมือนผู้หญิงโบราณคอกลมนะแต่ท่านใส่สีขาว
อืม ครับ
คอกลมสีขาวแล้วก็นุ่งผ้าสิ้นเหมือนผ้าสิ้นเหมือนคนมีเมื่อก่อนเนี่ย
คนสมัยแต่ก่อน
สมัยแต่ก่อนที่เขามีฐานะ
ครับ
ก็ใส่อย่างนั้น
หรือว่าแม่ตะเคียนเพิ่นจะมาสื่อว่าให้เราไปขอเลขหรือเปล่าแม่ ใช่ไหมครับ
นี่แหละตื่นขึ้นมาแม่ก็ปวดกล้ามเนื้อไม่ค่อยสบายวันนี้เนาะ
อ๋อ
ก็เลยนอน
อืมเพิ่ง
กินยาแล้วก็นอนเมื่อเช้า
เพิ่งดีขึ้นใช่ไหมแม่
เพิ่งดีเมื่อก็ กินยาลงไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่
ฝันเมื่อคืนนี้บอกแม่
เมื่อคืน ลูกเขาปลุกว่าเอสว่างเอาป้าเขามาจากเสิงสางเขามาปลุกเอา
อ๋อ ไปท้าทายแม่ตะเคียน
แม่นอนไม่สบาย
ตื่นมาเมื่อยทั้งตัวเลยบอกแม่
ปวดกล้ามเนื้อปวดเกือบจะลุกไม่ไหวนะปวดหัวด้วยเลย
อืม
ทำไม มันไม่มีท่าทีว่าจะเป็นไข้เป็นอะไรเมื่อวานก็ไปทำงานทั้งวันนะ
ครับ
พอนอนพอฝันอย่างนี้ตื่นขึ้นมาก็เป็น
อืม
แม่ตะเคียนบอก591แล้วก็ตัวไหนนะคะแม่
672
672โอ้เลขสวยดีแม่แม่เนาะ
แต่ว่าห้า
แม่กระทาว่าให้ออกเด้อให้ออกเด้อนี่ความฝันเด้อ FC
อื
โอ้ยไปตรงกันกับรอบแรกเลยค่ะแม่59
ม
59
อืม591โอ้เลขสวยอยู่ด้วยแม่เนาะ
จ้า
591กับ672อืมกลับหัวกลับหางไว้หน่อยก็ดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าเต็มๆของแม่ตะเคียนเนาะ
เห็นเต็มๆมายืนเท้าสะเอวทากันอยู่
พอเห็นเต็มๆครับ
รูปร่างก็เท่าลูกน้องนี่แหละแต่ว่าเขาสูงกว่านี่หน่อยนึง
สูงประมาณ180 175
นั่นแหละ
อืม
เขาใส่เสื้อคอกลมสีขาวแล้วก็ใส่ผ้าสิ้นเรียบสวยเหมือนคนรวยโบราณน่ะ
อ๋อ
ทำอย่างนั้นแต่งตัวเรียบร้อยสวย
อ๋อเป็นลูกขุนนางหรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
ไม่ทราบเหมือนกันในความฝันเนาะ
อ๋อครับ แม่ก็เลยไปฝันเกี่ยวกับแม่ตะเคียนซึ่งไม่เคยฝันสักที
นานแล้วเนาะ
อืมแม่ไปทำอะไรมาแล้วแม่ทำไมถึงฝันเห็นแม่ตะเคียน
ตั้งแต่ เมื่อวานไปเก็บดอก นางนวล เห็นมันเยอะก็เลยไปช่วย ลูกก็เขาก็ไปเก็บกันเต็มทุ่งเนาะเราก็อยากไปเก็บมั่งก็เลยอยากไปช่วยเขาเก็บ ช่วยลูกเขาเก็บมาได้เยอะแล้วล่ะ
ครับ
ประมาณ2 กิโลได้
ครับผม
ทีนี้ พอตื่นขึ้นมาป้าเขามาปลุกตื่นขึ้นมา มองหน้าป้าก็ไม่ชัดมองอะไรก็ไม่ชัดมันปวดหัวมันเวียนหน้าแล้วก็ ปวดไปเลยน่ะปวดกล้ามเนื้อไปเลยเหมือนเขามาบีบมาคั้นเราอย่างนี้แหละ
อืม เหมือนแม่ตะเคียนเพื่อนมาบีบตัวใช่ไหมแม่
เหมือน ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามาเหยียบอ่ะเนาะ
อ๋อ
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลย ดีนะที่เราอยู่อย่างนี้มันไม่เป็นแรง
ครับ
แม่ว่านะ
ตอนที่เพื่อนบอกเลขเนี่ยบอกเป็นตัวไหมหรือว่าเขียนให้แม่
เป็นตัวบอกพูดให้เลย
พูดได้ยินชัดเลยไหมแม่
พูดได้ยินชัดเหมือนที่บอกนั่นแหละ
เสียงประมาณไหนแม่ลองพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เขาบอกมันจะออก591
ครับ
แล้วคนเขาก็ไปซื้อหวยกันเต็มนั่งเรียงแถวกันจดหวย
โอ้
นี่คนอื่นเขาก็เขียนตัวอื่นไป เขียนไปพวกเอง อย่าลงทุนเยอะเด้อ
อืม
ไอ้591ก็672แล้วซื้อเอามั่งเขาว่างี้
โอ้แม่ตะเคียนว่าป่ะแม่
แม่ตะเคียนซื้อเยอะๆก็ได้
อืม
ทีนี้อีกคนเจ้ามือเขาบอกว่า ก็มีแต่คนที่จะเอาเยอะนั่นแหละแม่ตะเคียนบอกให้ถูกตรงๆด้วยเด้อเขาท้ากันหลายคนนะในความฝันเมื่อคืน
ครับ
แล้วก็ท้าแม่เราไปยืนท้าเสเอวท้าแม่
ครับ
แม่ก็บอกว่าโอ้ ถ้ามันตรงจริงๆก็ ต้องบอกสถานที่ตำแหน่งหรือว่าจะได้ไปทำพิธีนะที่นั้น
ไม่แน่ถ้ามันถูกเพื่อนอาจจะมาเข้าฝันบอกอีกก็ได้เนาะแม่เนาะ
เหมือนที่ ว่าไปทำพิธีให้เขาครั้งก่อนก็ได้ไปทำพิธีที่ขอนแก่น เหมือนจะบอกเหตุอะไรอย่างนี้แหละ
อืมครับแล้วแม่ตะเคียนที่อาจารย์น้อยเคยไปขอท่านให้ถูกกี่งวดแม่จำได้ไหม
เยอะนะตอนนั้นเนาะ
ประมาณกี่งวดได้แม่
ไม่ได้จำเลย
อืม
ครั้งนั้นที่ต้องย้อนดูคลิปนั่นแหละ
ครับ
ว่ากี่ครั้ง
ครับ
แม่ก็ว่าเยอะอยู่นะท่านให้ทุกครั้งบนก็ไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
ในคราวนั้นน่ะ
ประมาณ8-9งวดได้ไหมแม่
แม่จำไม่ได้ด้วยแหละ
ครับ ก็คือมันถูกก็คือถูกเรื่อยๆเนาะแต่ว่าไปขอ
ถูกเรื่อยๆแต่ว่า เราก็ถูกไม่เยอะแต่ FC เขาก็ถูกไม่เยอะเนาะก็เลยไม่ได้อาท่านขึ้นสักที
อืม ครับผม
ทีนี้สถานที่ตรงนั้นเขาก็ มันมีขั้นตอนหลายทางต้องไปขออนุญาตสถานที่เขาด้วยเนาะตอนขอ
อืมทางเข้ายากด้วยเนาะแม่เนาะ
ทางเข้ายากขอสถานที่กับ เจ้าถิ่นเขาเนะ่ะ
อืม ครับก็ยากเนาะต้องไปดำเนินเรื่องนู่นนี่นั่น
เจ้าของท้องถิ่นตรงนั้นต้องไปดำเนินเรื่องนู่นนี่นั่น เราข้ามเขตไปต่างอำเภอเนาะ
ครับ ก็ถือว่ายากอยู่เพราะว่าทางก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร ไม่แน่ท่านอาจจะมาเข้าฝันบอกอยากให้แม่กับอาจารย์ไปเอาท่านขึ้นเปล่านะแม่เนาะ ใช่ไหมแล้วก่อนเมื่อก่อนที่แม่ไปขอเนี่ยเคยฝันเกี่ยวกับแม่ตะเคียนองค์ที่อาจารย์น้อยไปขอไหมแม่
ไม่เคยฝัน ได้ยินแต่เสียงแต่คราวนี้เห็นตัว
อืม มาเลยมา
มาเป็นตัวเลยมาบอกแล้วก็ท้ากันอีกต่างหากนะ
อืม โอ้ครับผม
เจ้ามือก็นั่งเขียนหวยอยู่ตรงนั้นด้วยในความฝัน
คน คนซื้อเต็มเลย
คนซื้อเต็ม้
โอ
เขาท้ากัน
ครับ
แม่ก็ว่าให้ออกจริงๆเถอะ ที่บอกมานะ
แม่ก็ท้าคนมาซื้อก็ท้าเหมือนกัน
เขาก็ท้ากันเหมือนที่เราไปเอาแล้วเรา เอาให้ออกจริงๆเด้อเขาจะได้นับถืออย่างนี้นะ
โอ้ครับผม
เหมือนที่เราไปเอากันน่ะไปขอเขาน่ะ
ครับอืม
แต่ว่ากลับหัวไปก็ดีเนาะค่ะแม่
จ้ะ
561 972อย่างนี้เนาะค่ะ
ใช่
ให้ FC ไปกลับหัวเอาเนาะ
อืมให้ FC เขาไปกลับหัวเอาเองนะครับผมเนาะ กลับหัวแล้วก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินกลับให้เดี๋ยวมันจะหลายตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันมี6กับ9งวดนี้คิดว่าน่าจะมี9ไหมแม่
ลุงน้อยไปทำพิธีก็ มี9อยู่นะ
โอ้ครับ ไม่แน่อาจจะ9มาเนาะแม่เนาะงวดนี้
จ้ะ
เผลอๆ9นี่มาทั้งบนทั้งล่าง
ญาติพี่น้องถ้าไม่9แม่ว่ามันจะเป็นอีกตัวก็คือ8เด้อ
ตัวไหนนะแม่
8
8อื
8 7เนี่ย
ม87ทำไมเราแม่ชอบส่วนตัวว่าแม่ตัวนี้87
ก็วันนั้นในต้นกล้วย ลุงน้อยเขามองเป็น9 อีกตัวหนึ่ง
ครับ
แม่มองเห็นมันเหมือนเลข8
อืมเอาไว้สักตัวแม่87เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ชอบส่วนตัวเลยตัวนี้87เลขที่คุณแม่ชอบ เห็นอยู่กับกล้วยที่ไปทำพิธี
เห็นในต้นกล้วยต้นใบสีน่ะ
87ชัดเจนไหมแม่ในเลข
มัน8มันเป็นวงกลมติดกัน2อันในตัวหนึ่งมันเหมือนเลข1ก็เหมือนเลข7
ครับ
หัวมันยาวๆน่ะ
ครับ อืมแม่
มันก็ไม่แน่เนาะ
ครับ
ทีนี้ คนที่เขาพี่น้องเขามาช่วยน่ะ เยอะนะวันนั้น มาทั้งต่างจังหวัดพี่น้องทางคนที่ป่วยน่ะก็มาเยอะเขาก็ถ่ายรูปไว้ วันใกล้ออกแม่ถึงจะขอให้เขาส่งมาให้ดูที่เขาถ่ายไว้
ครับ อืมครับ
แต่แม่ว่าตัวนี้แหละที่เขาเห็นนะ
ตัวนี้เลยเนาะแม่เนาะ โอ้ยแม่ตะเคียนมาบอกนี่ก็เป็นตะสูก3ตัวแล้วเนาะแม่งวดนี้
ท้ากันในฝันด้วยนะ
อืมครับให้ไว้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมไปโอเคเนาะยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์นะครับขอบคุณครับ
จ้า
นะครับเป็นแนวทางของแม่พันธุ์โค้งสุดท้ายนะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ